เทวดาเองนะคะก็อาจจะมีติดหนี้เราได้เหมือนกันนะคะเพราะเราเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาตินะคะบางทีแล้วเราอาจจะเคยเป็นเจ้าหนี้ท่านก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ พยายามนะคะสร้างบุญกุศลไว้ให้มากๆนะคะบุญกุศลเราเนี่ยแหละมันจะสามารถมาเป็นเครื่องช่วยอธิษฐานขอเรียกความช่วยเหลือนะคะจากภายนอกอะนะคะความช่วยเหลือภายในคือการผลิตบุญกุศลของตัวเราเองนะคะถ้ามันเต็มที่แล้วเนี่ยนะคะมันจะผลักดันให้ความช่วยเหลือจากภายนอกเนี่ยมันเหมือนกับเป็นแรงดึงดูดอะนะคะเทวดาต่างๆนานายิ่งเทวดาที่เป็นลูกหนี้เรามาก่อนอย่างเนี้ยนะคะเราเคยช่วยท่านมาก่อนเราอาจจะเคยช่วยท่านตอนเราเป็นมนุษย์ด้วยกันอย่างเงี้ยหรืออาจจะเคยช่วยท่านตอนเราอยู่โลกทิพย์ด้วยกันมันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะเราจะมาเป็นผู้ขออย่างเดียวไม่ได้หรอกเราก็ต้องเป็นผู้มีพระคุณกับใครบ้างนะคะ มันเป็นเรื่อง มันธรรมชาติอะนะคะมันไม่มีหรอกที่เราจะต้องเป็นผู้อ่อนแอหรือเป็นผู้ขอหรือเป็น ลูกหนี้ ขอนู่นขอนี่อะไรอย่างเดียวนะคะมันก็ต้องมีบ้างที่เราเคยช่วยเคยมีน้ำใจไว้นะคะเคยทำความดีไว้ดังนั้นขอได้นะคะแต่ถ้าเกิดแรงจิตของเราส่งไปไม่ถึงเทวดาที่เคยเป็นลูกหนี้เรามาก่อนนะคะก็ต้องอาศัยนะคะเทวดาภาคพื้นนะคะ อากาสัตถเทวดานะคะภูมิมัทธเทวดาสมุทธเทวดาแบบเนี้ยนะคะหรือเราพญานาคทั้งหลายเนี่ยนะคะที่ท่านดูแลแวดล้อมหรือท่าน อยู่ใกล้โลกมนุษย์นะคะและที่ท่านเหมือนกับเราแผ่เมตตาที่พี่มิ้นเคยบอกว่าต้องแผ่เมตตาประจำนะทั้งตัวเองให้ตัวเองก่อนแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเทวดาอุทิศบุญกุศลที่เราทำอุทิศบ่อยๆนะคะยิ่งอุทิศบ่อยเราจะมีเครือข่ายนะคะที่เชื่อมโยงกับเหล่าเทวดาเทวดาจะรู้ว่าจิตของจิตดวงเนี่ยอุทิศบุญให้ท่านบ่อยท่านก็ได้บุญท่านได้บุญในที่นี้คือท่านต้องอนุโมทนากับบุญที่เราทำนะคะท่านถึงจะได้บุญไม่ใช่ว่าบุญของเราไปเป็นบุญของท่านไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ บุญมันจะต้องเกิดจากการกระทำของท่านคือการอนุโมทนาในบุญกับเราในบุญของเราที่เราแผ่ไปให้ที่เราอุทิศไปให้นะคะตรงนี้ถ้าเรามีเครือข่ายตรงนี้ดีนะคะเราจะขอความช่วยเหลือจากท่านได้ว่าท่านเทวดาเจ้าขาท่านเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโอปติกะทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยแผ่บุญให้เนี่ยนะคะขอให้เป็นนะคะผู้ช่วยสื่อสารนำสารนี้ไปบอกกับเทวดาหรือนางฟ้าหรือโอปติกะที่ อยู่สุขสบายแล้วนะคะอย่าไปขอโอปติกะที่ยังลำบากอยู่นะอันนั้นก็ท่านก็ลำบากอยู่แล้วนะคะท่านจะมาช่วยเหลือเรามันก็กระไรอยู่นะคะต้องขอโอปติกะที่สบายแล้วนะคะเสวยความสุขอยู่อย่างเนี้ยลองมาช่วยเราหน่อยนะคะลองนำทรัพย์สมบัติตกค้างแผ่นดินลองนำทรัพย์สมบัติเก่าที่ท่านเคยเป็นของท่านในเมืองมนุษย์อะไรแบบเนี้ยอาจจะแปรสภาพหรือเป็นสมบัติทิพย์แต่แปรสภาพออกมาเป็นสมบัติในเมืองมนุษย์ให้กับเราอาจจะเป็นการแบบ กระแสแห่งโชคลาภนี้กระแสโชคลาภที่เป็นของท่านอะไรเงี้ยมันทุกอย่างมันเป็นพลังงานอะนะคะพลังงานก่อนแล้วจึงเป็นรูปธรรมขึ้นมานะคะเนี่ยท่านก็สามารถลองดูอธิษฐานจิตกับเราพลังงานแห่งโชคลาภของท่านอย่างเงี้ยแล้วก็ ลองผลักดันมาสู่เราซิเราเนี่ยเป็นเครื่องรับนะคะแต่ขันธ์ห้าเรามันจะรับได้ไหมขันธ์ห้าเราเนี่ยเป็นเครื่องรับทั้งการส่งผลของบุญและบาปนะคะก็ลองดูนะคะถ้าขันธ์ห้าเรามันกระแสของเหตุปัจจัยมันเปิดรับได้นะคะมันเปิดรับพลังงานนั้นได้อะมันก็จะเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ยแหละมันก็จะมีโชคลาภอะไรเข้ามานะคะ แล้วมันเป็นโชคลาภที่งงๆด้วยนะคะถ้าเป็นโชคลาภจากเทวดาเทวดาใช้หนี้เนี่ยมันจะเป็นโชคลาภแบบงงๆด้วยนะคะจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ลองทำดูก่อนได้ทำไปอย่ากดดันทำไปอย่า หวังไว้หลวมๆอ่ะนะคะเสด็จพ่อองค์เพชรจะสอนพี่มินว่าหวังไว้หลวมๆอย่าไปกดดันอะไรมากนะคะหรือบางทีแล้วนะคะ เทวดาลูกหนี้เราอะเต็มเลยแต่ว่ากรรมเราอะนะคะมันเบียดบังบดบังนะคะกรรมที่เราเคยทำไม่ดีอะไรต่างๆนานามันมาปิดกั้นนะคะพลังงานที่ดีที่จะมาช่วยเหลือเราอันนี้มันก็เป็นได้เหมือนกันนะคะมันขึ้นอยู่กับกรรมอะเนาะนะดังนั้นเนี่ยลองดูก่อนอะไรที่ไม่ได้เสียหายไม่ได้เสียหายนี่ไม่ได้เสียตังค์เลยสักบาทหนึ่งขึ้นอยู่กับการอธิษฐานจิตขึ้นอยู่กับความสงบของจิตใจขึ้นอยู่กับพลังงานของจิตใจนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานจากความสงบหรือการเจริญวิปัสสนานะคะซึ่งได้ทั้งปัญญาและความสงบเนี่ยนะคะตรงนี้ลองดูลองได้นะคะลองเรียกความช่วยเหลือจากเทวดาที่เป็นลูกหนี้เรานะคะมาช่วยเหลือเราลองดูค่ะขอให้ทุกท่านสมหวังค่ะ